ภาพบรรยากาศสุดฟิน Exclusive Party The Star 11 เก็บดาวประดับฝัน
ที่รักกัน ขอบคุณทุกครั้งที่คอยกอดฉัน ในวันที่ปัญหา จะโถมเข้ามาใส่ จะตอบแทนความรัก ที่ฉันได้จากเธออย่างไร ก็รู้ดีว่าไม่พอแต่ขอทำให้ดีที่สุด
เป็น Exclusive Meeting ของพวกเรานะคะ ก็ของ G World ที่แบบว่ามีมินิคอนเสิร์ตของพวกเราเองคนละเพลงอะไรเป็นอะคูสติก
มีร้องรวมกันด้วยค่ะก็มาเล่นเกมนิดหน่อยอะไรเงี้ยแจกของรางวัลค่ะ
ใช่ มีเซลฟี่
เซลฟี่
บนเวทีสำหรับคนที่ไม่ได้รางวัลไป เดี๋ยวเขาน้อยใจไงคะ
จริงเซลกันหมดเนาะ
ใช่เนอะ
ถ่ายกันหมดเลย
ดีใจค่ะ แล้วก็วันนี้สนุกมาก ๆ เพราะว่าคือแบบทุกคนสนุกไปกับเราอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็เราทั้ง แปด คนก็แบบร้องเพลงกันอย่างสนุกแล้วก็มันมากจริง ๆ ค่ะ
ไม่ว่าจะแฟนคลับหนูหรือแฟนคลับ ใครก็แล้วแต่อยากให้ร้องเพลงด้วยกันอย่างมีความสุข
ก็เป็นเวอร์ชันพิเศษคือไม่เคยร้องเวอร์ชันอะคูสติกที่ไหน เป็นแบบเวอร์ชันของเราทั้ง สาม คนด้วยเป็นซิงเกิลแรกของพวกเราที่แบบเตรียมมาร้องเป็นเวอร์ชันอะคูสติก อย่างของเกรซเงี้ยก็จะแบบร้องในเวอร์ชัน อาร์ แอนด์ บี ค่ะ ก็จะ soft ลงมาหน่อยแล้วก็แบบได้ใส่ลูกเล่นของตัวเองไปบ้าง อย่างมาตังก็ได้ใส่ของเป็นตัวเองใช่ไหม
ของตังจะเป็นแบบแนวหนักๆแบบป๊อปร็อกอะไรเงี้ยแต่ว่าพอมาวันนี้ก็จะมามาแนวแบบอะคูสติกเบาๆ แล้วก็รู้สึกว่ามันมันแปลกดี เพราะว่าหลายคนอาจจะไม่เคยเห็นแบบเราทั้ง สาม คนร้องในแนวนี้ แต่ว่าวันนี้แบบบางคนก็ได้เห็นแล้วก็แบบมีความสุขดีค่ะ
ของหญิงก็ไม่ไม่ต่างจากเดิมมากเท่าไหร่ค่ะ แต่ว่าเอ่อเป็นเป็นเพลงช้าอยู่แล้วแล้ว แต่แค่เปลี่ยนดนตรีมาเป็นแบบจากล็อกล็อกหน่อยก็เป็น soft เป็นแบบแค่กีตาร์ชิลๆอะไรประมาณเนี้ย
ของผมก็เป็นแนวซึ้งๆครับผมแนวโรแมนติกนิดหน่อยครับผมมันรู้สึกว่าความรู้สึกนี้มันน่าจะเข้าใกล้ความรู้สึกของแฟนคลับได้ที่แบบเรามาความรู้สึกด้วยแบบจริงใจต่อกันอะไรเงี้ยครับผม
ปกติผมจะโหวกเวกโวยวายแหกปาก อันนี้ก็เป็นอะไรที่ soft ๆลงก็หวังว่าคงจะชอบกันนะฮะ
ตอนแรกๆก็ร้องเป็นป๊อปร็อกอยู่แล้วเพลงนี้ครับรักเธอไปทุกวัน แต่พอมาร้องแบบว่ามีกีตาร์ด้วยมีเครื่องตีด้วยอย่างนี้ก็รู้สึกชอบมากเลยแบบเวลาร้องเลยถ่ายทอดความสุขให้กับทุกๆคนนะครับผม
มันแปลกดีครับผม และเพลงที่เตรียมมาร้องให้วันนี้คือเป็นเพลงที่เนื้อหาที่แบบให้กำลังใจทุกๆคนครับผมก็อยากให้ คนที่มาตามเราแฟนคลับทุกๆคนหายเหนื่อย
เรารู้สึกว่าอยากจะเหมือนกับแบบแทนคำขอบคุณ อยากจะมีคำขอบคุณโดยการผ่านเสียงเพลง ทุกคนที่รู้จักเราก็คือเราร้องเพลงอยู่แล้ว ก็เลยอยากจะมอบคำขอบคุณก็คือเป็นเสียงเพลงให้กับทุกคนได้ฟัง บอกเลยว่าวันนี้พลาดมากจริงๆค่ะ
ไม่มีใครได้เข้าใกล้เราแบบนี้
มันมากสนุก
แล้วก็ไม่มีใครได้แบบ
เห็นความความเกรียน
ความเกรียนของพวกเราทั้งแปดคนในวันนี้
ก็สำหรับคนที่พลาดนะฮะ น้องๆทุกคนน่ารักมากตลก แล้วก็ทุกคนก็มีความสุขกันคราวหน้าอย่าพลาดแล้วกันครับ
ก็อย่าลืมแบบเข้าไปเล่นเกมใน G World แล้วก็อาจจะพบกับพวกเราได้ทั้ง แปด คนเลยค่ะ
ใน G World เล่นเล่นตัวพวกเราด้วยก็ได้ โอกาสหน้าฟ้าใหม่เจอกันนะคะ